สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ แม่เวียงสิผัดไส้สาคูไส้หมู ผัดไส้ ผัดไส้ นี่ บ่มีแนวให้กินแล้วมื้อนี้ นี่บ่มีแนวให้กิน อย่าพามา ท่านมีหยังเฮ็ดแต่ เอ้ย เตรียมของไปใส่บาตรอยู่เหมียวเอ้ย ผัดสี่เกลอก่อนนะคะ เขามีแต่เรียกสามเกลอ <laughs> แต่แม่เวียงเรียกสี่เกลอ ก็มันสี่เกลอเนาะ รากผักชี กระเทียม พริกไทย แล้วก็หอมแดงเนาะ มันก็ต้องเป็นสี่เกลอ ผัดสี่เกลอให้หอมหอมก่อน เขาใส่แต่สามเกลอเนาะ ใส่กระเทียม พริกไทย รากผักชีนี่ก็สามเกลอเนาะ <laughs> แต่แม่เวียงแหวกแนวใส่สี่เกลอ ทำเตาถ่านมันหอมดี ใส่หมูสับลงไป เหมียวเอ้ย วันนี้แม่เวียงไม่มีอะไรให้กิน เดี๋ยวมีปลาแห้งอยู่ เดี๋ยวจะทอดปลาแห้งให้นะ รอเดี๋ยว เดี๋ยวผัดไส้เสร็จก่อนนะ เหมียว ผัดไส้สาคูเสร็จก่อนนะ ใส่ตั้งฉ่าย ตั้งฉ่ายแม่เวียงก็จะเอามาใส่มะพร้าวขูดฝอยๆ ใส่ด้วยนะ หน่อยนึงค่อยใส่ สูตรแม่เวียงเอง เพราะมีมะพร้าวเยอะ เลยขูดมะพร้าวฝอยๆ ใส่ด้วย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว มันจะแห้งไป นี่นะ แล้วเหยาะน้ำลงใส่สักหน่อยก่อน มันแห้งไป เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวขม เดี๋ยวขม เดี๋ยวไม่อร่อย แต่เดี๋ยวน้ำตาลมันออกก็มีน้ำนะ แต่กลัวมันจะไหม้ก่อน ก่อนน้ำตาลจะละลายออกมา ใส่น้ำตาลปี๊บ ตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทราย เดี๋ยวชิม ค่อยชิมดูก่อน เดี๋ยวมันหวานไป ตาลปี๊บน้ำตาลทราย ไม่เหรอ ไม่ละ หอม หอมรากผักชี กระเทียม พริกไทย ตาลปี๊บกำลังจะละลาย ใส่รสดี เพราะว่าหัวไชเท้ามันเป็นหัวไชเท้า เอ้ย ตั้งฉ่าย พูดผิด ตั้งฉ่ายหวาน มันไม่เค็มก็เลยใส่รสดีเยอะหน่อย บอกแต่ปังปอนยกกระทะ ตัวเองไม่ยก แล้วก็เตาแตก แล้วก็เคี่ยวไปให้ไส้เขาเหนียวนู่นแหละค่ะ พอไส้เขาเหนียวเสร็จ ได้ที่แล้วก็โรยถั่วคั่ว ถั่วลิสงคั่ว ตำแหลกสัก 80% ค่ะ ก็ใส่ถั่วลิสงลงไป เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ยังเคี่ยวไม่ได้ที่ ก็เคี่ยวไปให้เหนียว นี่แหละ พอแล้ว รสดี เดี๋ยวค่อยชิมดู ถ้าไม่พอก็ใส่อีก เสียงนกเขาปังปอนขัน อยู่หน้าบ้าน ต้องคอยคนตลอดนะคะ ไม่งั้นก็ไหม้ มันจะเหนียวก่อนไหม้ หอมมากเลย นี่คือสาคูไส้หมู ค่ะ แม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันตอนปั้นนะคะ ตอนปั้นใส่สาคูนะคะ ขอบคุณค่ะ